ธรรมะสวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครู Nartlada Aomjun สอนในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องคำกริยานะคะ มีวัตถุประสงค์หรือจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนระบุชนิดและหน้าที่ของคำกริยาในประโยคได้นะคะ ค่ะสำหรับคำกริยานะคะคำกริยาก็คือการบอกอาการหรือบอกสถานภาพของคน สัตว์ พืช สิ่งของและของเครื่องใช้ต่างๆ เขาเรียกว่าคำกริยานะคะ ค่ะสำหรับคำกริยาที่นักเรียนควรจะรู้จักนะคะ มีอยู่ 2 ชนิดได้แก่คำกริยาอกรรม และคำกริยาสกรรมนะคะ นักเรียนมารู้จักคำกริยาสกรรมก่อนนะคะคำกริยาสกรรมก็คือคำที่ต้องการกรรมมารับข้างท้าย จึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์ เช่นคำว่าขายคำว่าขี่คำว่าถือวันนี้ครูบีมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะคะ คือแม่ค้าขายผลไม้คำว่าขายเนี่ยเป็นคำกริยา ซึ่งเป็นการแสดงลักษณะท่าทางในการขายเหมือนการหยิบยื่นสิ่งของให้กันนะคะ ส่วนผลไม้คำว่าผลไม้เป็นคำว่าเป็นกรรมที่มารองรับคำว่าขายนะคะตัวอย่างต่อมาคือ ชาวนาขี่ควายคำว่าขี่เป็นคำกริยา คือเป็นการแสดงอาการต่างๆ เช่น ขี่นั่งเดินนอนกินอะไรประมาณนี้นะคะ ควายเป็นคำว่าเป็นกรรมนะคะ ส่วนแม่ไปตลาดแม่ต้องถือตะกร้า แม่ถือตะกร้า ถือคำว่าถือเป็นการแสดงอาการต่างๆ คือเป็นคำกริยา ส่วนตะกร้าเป็นคำว่ากรรมนะคะคำกริยาอกรรมนะคะคำกริยาอกรรมเนี่ยคือคำที่กริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารับข้างท้ายก็ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า สุข ร้องไห้ ว่ายน้ำมาดูตัวอย่างกันเลยนะคะเด็กๆ มะม่วงสุกคำว่าสุกเป็นคำกริยานะคะ ส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ น้องร้องไห้คำว่าร้องไห้เป็นคำกริยาเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวอย่างอีกทีอีกหนึ่งก็คือ พี่ว่ายน้ำพี่เป็นคำนามใช่ไหมคะ แทนชื่อคนก็คือแทนเป็นนามนะคะว่ายน้ำเป็นการแสดงกิริยาอาการต่างๆ ก็คือเป็นคำกริยานั่นเองนะคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะมะม่วงสุก น้องร้องไห้ พี่ว่ายน้ำคำว่าสุขคำว่าร้องไห้คำว่าว่ายน้ำเป็นคำกริยาทั้งหมดนะคะ คือกิริยาอกรรมไม่ต้องการกรรมมารับข้างท้ายนะคะพอมาถึง ช่วงท้ายแล้วครูบีก็จะสรุปให้นักเรียนนะคะ หรือว่าสรุปความรู้ให้นักเรียน นักเรียนคะ คือคำกริยาเนี่ยเป็นคำที่บอกอาการหรือบอกสภาพของประธานในประโยค ซึ่งอาจจะต้องการกรรมก็ได้ และไม่ต้องการกรรมก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าอกรรมกิริยาและสกรรมกิริยานะคะ ตามที่ครูบีได้ พูดขึ้นไปใน ช่วงแรกๆนะคะ ให้นักเรียน ศึกษาดูว่าคำกริยานี้มันหมายถึงอะไรนะ หรือว่าเป็นการเดิน การนอน การนั่ง การทำ กิริยาต่างๆ เขาเรียกคำกริยา การนำมาใช้นักเรียนก็ต้องรู้หลักการว่ากิริยาสกรรมคืออะไร กิริยา อากรรมคืออะไรก่อนนะคะ มิฉะนั้นครูบีขอฝากนักเรียนด้วยนะคะ ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ และเราจะมีการทำกิจกรรม ค่ะมาถึงช่วงท้ายนะคะครูบีจะให้นักเรียนน่ะทำแบบฝึกหัดนะคะ1ข้อนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนหาคำกริยา2ชนิด ชนิดละ3คำ อธิบายความหมายและนำไปแต่งเป็นประโยคด้วยนะคะ นักเรียนจะได้ฝึกคิดฝึกทำลองทำดูนะคะ คือ เป็นการทบทวนบทเรียนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอฝากเด็กๆทำกิจกรรมด้วยนะคะ ธรรมะขอบคุณค่ะ